ไปนาเด้อค่ะพี่น้อง ไปนาไปหดผักค่ะ ไปเบิ่งฮั้วเบิ่งสวน ตะเว็นกำลังสิขึ้นค่ะ มื้อนี้อากาศช่วงเช้าๆ ก็อากาศเย็นค่ะ 19 องศาตามเคยแล้วพี่น้อง สายมาก็ฮ้อนคือเก่าล่ะ มันจะเย็นแต่ช่วงเช้าค่ะ ช่วงเช้านี่อากาศดีแฮง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอัน เขาเทหินคลุกทางไปสวนสาวหม่องค่ะ ทางไปสวนไปแปลงปลูกผัก เขาเพิ่งเฮ็ดทางใหม่ เทหินคลุกลงไปในสวนค่ะ อันนี้ทางไปนาเด้อค่ะ ทางลาดยางนี่ อันนี้ก็จะมีซอยเลี้ยวค่ะ เป็นทางขี้หิน ทางหินไปสวนค่ะ เพิ่งโรยหินใหม่ หินคลุก นี่ฮอดแล้วค่ะ เทหินเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เทหินคลุกทางไปสวน ลงไปไฮ่ค่ะ ตอนนี้เฮ็ดคอนกรีตบ่ทันได้ได้ค่ะ เพราะว่าทางบ่ทันได้แน่นดี มันเป็นทางใหม่อยู่พี่น้อง แล้วก็บ่ทันได้ขยายไร่ทาง ทางก็ยังแคบอยู่ค่ะ พอได้ขี่รถตุกๆ รถกระบะมานิดหน่อย พอได้เข็นของนำสวนค่ะ แต่ว่าก็สำบายค่ะ เทหินคลุก เวลาฝนตกบ่จืนค่ะ ทางไปสวนก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวเราไปพ้อกันอยู่นาเด้อค่ะ อยู่เถียงนา สวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่องเช่นเคยค่ะ กับบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา เถียงไฮ่เถียงนา ปลูกผักปลูกอยู่ปลูกกินแบบอีสานบ้านเฮาเด้อ บรรยากาศก็ดีหลายค่ะ ลมพัดวีวี มื้อเช้านี้อากาศเย็นค่ะ 19 องศา อากาศนี่ประมาณนี้ก็พอดีค่ะ บ่หนาวแล้วก็บ่ฮ้อน แต่ว่าสายขึ้นมาแล้วก็สิเริ่มฮ้อนขึ้นค่ะ มื้อวานนี่เป็นคือฝนสิตกพี่น้อง แต่ว่าบ่ตกค่ะ เป็นฟ้าครึมๆ ซื่อๆ ฟังเบิ่งแต่มื้อนี้สิตกให้บ่ สาวหม่องก็หดผักแต่ช่วงเช้าเด้อค่ะพี่น้อง ช่วงสายๆ สาวหม่องก็บ่ได้หด ช่วงเช้านี่เป็นการที่ว่าดี หดผักนี่ดีเด้อพี่น้อง หดช่วงเช้านี่ เพราะว่าผักเฮาสิบ่ได้เป็นเชื้อราค่ะ เพราะว่าปากใบของผักนั้นเปิดยามมื้อเช้า ตอนค่ำหดกะได้อยู่ค่ะ แต่ว่าสาวหม่องกะบ่แนะนำเนาะค่ะพี่น้อง ถ้ามันบ่แห้งอีหลี เพราะว่าหดยามมื้อเช้าเอา แต่เช้าเอา เพราะว่าต้นไม้จะกินอาหารช่วงเช้าค่ะ ช่วงแลงๆ ต้นไม้มันนอนพี่น้อง แต่บางต้นก็บ่ได้นอนดอกค่ะ แต่ว่าพวกพืชผักจั่งซี้มันนอนอยู่เด้อพี่น้องค่ะ ค่ะ วิถีที่เคยเฮ็ดมาเนาะค่ะ กับภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งช่วงนี้เนาะ ลงมาด้านล่างแล้วพี่น้อง ว่างหันสาวหม่องขึ้นอัน <laughs> กองเฟียงถ่ายเด้อค่ะ ขึ้นอยู่ว่างหัน ลมยังเย็นดีเด้อค่ะ นี่เดี๋ยวถ่ายมุมสูงให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้เข้ามาลงต่ำแล้วค่ะ ปกติกองเฟียงนี่สิสูงกว่านั้น เพราะว่าสาวหม่องเอาปกต้นกล้วย นี่ปกเหง้ากล้วยไว้ เวลามีฝนตกลงมาก็สิซุ่มเก็บความชุ่มชื้นไว้ อันนี้ป่าต้นยางนาเด้อค่ะ สาวหม่องเฮ็ดเห็ด ฟังเบิ่งสิเป็นจั่งใด เพราะว่าดินใหม่เป็นดินสมองลิง กะดินบ่ค่อยดี แต่ว่าเฮาก็ปกเฟียงไว้กะโดนๆ เทื่อหดน้ำค่ะ นี่ปกเฟียงไว้เก็บความชุ่มชื้นไว้ ฝนตกมาก็สิซุ่ม ต้นยางก็สิเป็น มีฝุ่นเป็นปุ๋ยหยังก็ว่าไปเนาะพี่น้อง เฟียงก็สิกลายเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้กิน ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ กับบรรยากาศเถียงไฮ่เถียงนาเฮา พุ้นน่ะ ผักงามบ่ค่ะ ผักกำลังงามเลยช่วงนี้ เขียวสะพรั่งเลยค่ะ บรรยากาศ อันนี้เป็นหนานกระเทียมค่ะ สามหนาน ฝั่งพุ้นสิเป็นผักบัวเลย แล้วก็ฝั่งพุ้นก็สิเป็นพวกสลัดต่างๆ เป็นบรอกโคลีค่ะ แล้วก็ปลูกบรอกโคลีแซมผักกาดขาว อากาศปีนี้มันบ่หนาวแฮงค่ะ บ่ค่อยงามปานใด พวกผักกาดผักหยัง ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ค่ะ บักม่วงก็ติดหน่วยแล้วเด้อพี่น้อง ฟังเบิ่งจะติดหน่วยใหญ่บ่ อันนี้บักม่วงหนามดอกไม้หน่วยน้อยค่ะ จักจะติดให้ได้ส่ำใด โอ้กล่องก็บ่ชัดค่ะ กล่องบ่โฟกัส พี่น้อง เป็นหน่วยต่ำๆค่ะ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ต้นน้อยๆค่ะ เพิ่นอยากเป็นกระจงไว้สละสาวหม่องเคยอันเด็ดดอกออกแล้ว พอแต่เด็ดดอกออก เพิ่นก็เป็นดอกอีกค่ะ บรรยากาศสวนผัก น่าภาคภูมิใจค่ะ สาวหม่องกะถ่ายบรรยากาศวนเวียนไปมาจั่งซี้ละพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง อุ้ย บักม่วงอันนี้เป็นดอกดกเด้ หดแต่ผักบ่ได้แหนมจักเทื่อ มันเป็นช่อไวๆตัวค่ะ อันนี้เป็นบักม่วงพระมหาชนกเด้อค่ะ สาวหม่องว่ามันแตกยอดปานใด มันแตกเทิงดอกเทิงยอดปนกัน นี่ เป็นยอดแน่ เป็นใบแน่ เป็นดอกแน่ สลับกันไปค่ะ ต้นน้อยๆนี่ แตกพุ่มดีดี น้ำส้างกับปลาบ่อนตามๆเลยพี่น้อง ปลาตัวใหญ่อยู่ค่ะ ฟังเบิ่งน้ำสิพอบ่ แต่สาวหม่องว่าพออยู่ดอก เพราะว่าส้างหน่วยนี้ขุดเลิก พุ้น ดอกแคฟังพุ้นกะเริ่มร่อยหรอแล้วค่ะ บ่ค่อยเป็นดอกแล้ว ที่สาวหม่องถ่ายเก็บดอกแคให้พี่น้องเบิ่งกะโซนนี้ละค่ะ ย่างเก็บไปหั่นน่ะ ต้นดอกแคสี่ห้าต้นไปหั่นนะคะ เฮ็ดหยังน้ำตาล หาหม่องนอนนั่นน่ะ กินข้าวอิ่มแล้วก็หาหม่องนอนกันเถอะพี่น้อง พุ้นน่ะ กระเทียมก็สิได้แนวอยู่ดอกค่ะ ถ้าปีใดบ่หนาวอีหลีกระเทียมมันบ่งามค่ะ ถ้าปีใดอากาศหนาวจัดนี่กระเทียมต้นใหญ่งาม หัวใหญ่ แต่ว่าผักบัวก็บ่ถือว่านั่นปานใด ก็งามให้อยู่ค่ะ พุ้นน่ะ ผักบัวเขียวสะพรั่งเลยพี่น้อง พุ้นน่ะ ผักบัวแดงค่ะ หรือว่าหอมแดง บ้านสาวหม่องเอิ้นผักบัว งามเติบอยู่ค่ะ บรรยากาศเถียงไร่เถียงนาเฮา อันนี้บักม่วง อันนี้บ่เป็นหน่วยตัวนี้ บ่เป็นดอกปานใดตัวนี้ค่ะ เป็นแต่ยอด หรือว่าสาวหม่องหดน้ำก็บ่จัก แต่ว่าต้นเพิ่นยังน้อยอยู่ สาวหม่องบ่อยากให้เพิ่นเป็นหน่วยดอกค่ะ ปลูกได้ปีกว่า สิเข้า 2 ปี บักม่วงเขียวใหญ่ค่ะ ฟังเบิ่งสิติดบ่นี่ นี่หน่วย หน่วยน้อยๆค่ะ เพิ่นบ่ทันได้ใหญ่ ส่วนมากก็สิแตกยอดแบบนั้นล่ะ อันนี้ผักกาดขาวปี บงก็สิลงแล้วค่ะ บงลง บงกินแน่ พุ้นน่ะ ปลูกข้างนานกระเทียมค่ะ ฮอยบงกัดเต็ม อากาศบ่หนาวมันก็เลยเป็นไปทั่ว หญ้านี่ค่ะ หม่องหลกออกเรื่อยเด้อนะคะนี่ ถ้าเราบ่หลกมันก็สิแย่งสารอาหารต้นกระเทียมเฮา เฮาก็ต้องหลกแหน่จักหน่อยให้ต้นกระเทียมจะงาม ถ้าเราปล่อยให้หญ้ารกนี่ หัวกระเทียมก็สิบ่ใหญ่ นี่ค่ะ ใบงามเขียวตือขึ้นใบพันกัน ใบเกี่ยวกัน นะ หอมแดงก็งามค่ะ หอมแดงเขียวตือเลยค่ะพี่น้อง ใส่ขี้หมู สาวหม่องใส่ขี้หมูได้อาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าก็บ่ได้ใส่หยังอีกเลย ใส่แค่ขี้หมูอย่างเดียว นอกนั้นก็ปล่อยเลยค่ะ เพราะว่าให้เพิ่นลงหัว เพราะว่าเพิ่นเริ่มสิมีดอกขึ้นแล้วค่ะ ดอกผักบัวก็สิเริ่มมีดอกแล้ว กอใหญ่ค่ะ พุ้นน่ะ มีแต่กอใหญ่ๆ เขียวงาม บรรยากาศก็ดีๆ ค่ะ พุ้นน่ะ กอใหญ่เขียวงามมาก นี่ค่ะ พุ้นน่ะ เขียวตือเลยค่ะ กระเทียมกับต้นเชียงหัวเข่าแล้วล่ะพี่น้อง ต้นเขียวตือเชียงหัวเข่าแล้ว ฝั่งนี้เป็นถ่ายย้อนแสงจักหน่อย ย้อนแสงค่ะ ไป เพราะว่าแสงแดดแฮงโพด อันนี้หนานผักบัวเลยค่ะ แดดกำลังขึ้นค่ะ เห็นเงาสาวหม่องบ่พี่น้อง แดดกำลังส่องมาช่วงนี้พอดี บรอกโคลี ถ่ายวนเวียนแต่อันเก่าๆ อยู่นี่ล่ะพี่น้อง จักว่าสิไปถ่ายหยังเนาะค่ะ สาวหม่องอยู่กับผัก เฮ็ดผัก สาวหม่องก็ถ่ายวิถีชีวิตให้พี่น้องได้เบิ่ง อุ้ย ผักสลัดอันนี้ใกล้สิงามแล้วค่ะ เรดโอ๊ก พุ้นน่ะ มันเป็นส่ำนี้แล้วค่ะ ซองหนึ่ง สาวหม่องซื้อในเมล็ดแบบซองมาได้บ่หลายเมล็ดหรอกค่ะ ได้ 20 เมล็ดนี่ล่ะ แต่ว่าบ่เป็นเบิดดอกค่ะพี่น้อง เป็น 10 กว่าต้นค่ะ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ งามค่ะ งามงาม ใบแดงเป้งเลยค่ะ ของจริงงามเลยพี่น้อง เป็นแดงๆ อมม่วงเลยค่ะ คือมันม่วงเลย แต่ในกล้องมันบ่ค่อยแดงปานใด ผักสลัดนี่มื้อวานนี่สาวหม่องก็เก็บไปขายแล้วค่ะ <coughs> บรอกโคลีกำลังเขียวตือขึ้น ผักกาดขาวโซนนี้ก็สิได้กินอยู่ดอกค่ะ นี่ บรรยากาศสวนผักช่วงนี้ มันบ่หนาวเท่าที่ควร สาวหม่องก็อยากให้หนาวอยู่ดอกค่ะ กระเทียมบ่ค่อยปานใด แต่ว่าผักบัวนี่งามค่ะ ทนฮ้อนได้อยู่ผักบัว แต่ว่าก็ฮ้อนหลายก็บ่งามคือกันค่ะ ต้องเย็นช่วงเช้าค่อยสิงาม คลิปนี้สาวหม่องก็ขอตัวลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ พุ้นน่ะบรรยากาศหนานผักเถียงนาค่ะ งามๆ ค่ะ